จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียบีรอบเกมเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนะครับเครโมเนเซ่พบกับเวเนเซียครับเครโมเนเซ่เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแบ่งเป็นชนะ 3 เสมอ 2 นะครับแต่ถ้าว่าพวกเขาทำได้เพียงจบอันดับที่ 4 นะครับผมอยู่ในช่วงของเพลย์ออฟนั่นเองนะครับมี 67 คะแนนโดยที่เกมเพลย์ออฟรอบรองนะครับผมพวกเขาก็สามารถเอาชนะทางด้านของคาตันซาโลไปได้นะครับรวมผล 2 นัดชนะไป6-6 ประตูต่อ 3 ด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของเวเนเซีย 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยฟอร์มมา drop ในช่วงท้ายๆนะครับชนะเพียงชนะ 3 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับโดยที่เวเนเซียเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 3 นะครับผมมี 70 คะแนนโดยที่ห่างจากโคโมทีมอันดับที่ 2 เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแต่ประตูได้เสียดีกว่าเยอะนะครับผมก็เลยทำให้พวกเขาพลาดในการคว้าตั๋วอัตโนมัตินะครับโดยที่เกมรอบรองชนะเลิศในรอบเพลย์ออฟนะครับพวกเขาก็ชนะปาเลโมนะครับผมโดยรวมผล 2 นัดชนะไป 3 ประตูต่อ 1 นะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นทางด้านของเวเนเซียที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เครโมเนเซ่ชนะเกมเดียวนะครับโดยที่ในช่วงของ regular season ก็เป็นต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ในบ้านของตัวเองครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าทางด้านของเครโมเนเซ่เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเครโมเนเซ่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านและฟอร์มช่วงหลังๆนะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวส่วนทางกับทางด้านของเวเนเซียที่เพิ่งจะมาดีในช่วงเกมเพลย์ออฟเท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่เครโมเนเซ่จะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้เชียร์ไปที่เครโมเนเซ่ครับไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับผมแซงเอเตียนพบกับเม็ตซ์ครับแซงเอเตียนนะครับผมทีมจากลีกล่างนะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผมพวกเขาชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นพวกเขาจบอันดับที่ 3 นะครับของลีกก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆถ้าหากว่าได้อีก 3 คะแนนพวกเขาก็จะได้ตั๋วขึ้นชั้นอัตโนมัติเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเม็ตซ์นะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกฟอร์มย่ำแย่มากนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้มา 4 เกมติดนะครับผมโดยที่เกมนัดสุดท้ายพวกเขาแพ้เปแอสเชไป0-2 ทำให้สถานการณ์ในลีกของพวกเขานะครับลีกเอิงนะครับพวกเขาจบอันดับที่ 16 นะครับผมก็ต้องมาเพลย์ออฟกับทางด้านของแซงเอเตียนที่จบอันดับที่ 3 ในลีกเดอร์นั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเม็ตซ์ที่เหนือขออภัยครับก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งโดยที่เสมอกันไป 1 ครั้งเจอกันครั้งล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางด้านของเม็ตซ์ที่ชนะทั้งไปและกลับนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าแซงเอเตียนบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของแซงเอเตียนช่วงเวลานี้พวกเขาฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงเลยนะครับส่วนทางกับเม็ตซ์ที่ระยะหลังๆนี่ฟอร์มไม่มีเท่าไหร่นะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่แซงเอเตียนจะสามารถเฉือนเอาชนะได้เชียร์ไปที่แซงเอเตียนครับคิดว่าเกมเล็กแรกน่าจะสามารถเอาชนะเม็ตซ์ไปได้ครับไปกันที่เกมไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างเบรดาบิกนะครับผมพบกับไว ไวกิงเกอร์เลยาวิกนะครับผมทางด้านของเบดาบิกนะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาชนะถึง 4 เกมด้วยกัน แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะฟาร์มไป 4-1 นะครับโดยที่พวกเขาตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับผมมี 18 คะแนนด้วยกัน ส่วนทางด้านของไวกิงเกอร์นะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มนี้ดีกว่าเห็นเลยนะครับผมพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะมาถึง 4 เกมด้วยกัน โดยที่ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับผมมี 21 คะแนน Head to Head ของทั้งคู่ก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งโดยที่เสมอกันไป 1 ครั้ง แต่ทว่าในรอบ 6 เกมหลังสุดนะครับ5จาก 6 เกมหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นชนะหมดเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าทางด้านของไวกิงเกอร์เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับแม้ว่าไวกิงเกอร์จะดูเหนือกว่าก็ตามแต่นะครับผมเพราะว่าพวกในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานดีกว่าก็จริงแต่ทว่าวันนี้เบดาบิกเล่นในบ้านค่อนข้างจะมีเสียงเชียร์ให้ได้กำลังใจนะครับผมดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เบรดาบิกนี่จะสามารถเอาชนะไปได้เชียร์ไปที่เบรดาบิกคิดว่าวันนี้ไม่แพ้คาบ้านครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีเครโมเนเซ่นะครับผมมีแซงเอเตียนและก็ทางด้านของเบรดาบิกครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @033 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ